โอเคครับผมกลับสวัสดีเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ อ่ะโอเคมาเรียบร้อยแล้ว เอาแล้วครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วเนี่ยอยู่ Minecraft มินิเกมนะครับผมอยู่กับ Hunger Game นั่นเองนะครับผมมินิเกม เอ่อเออนั่นแหละนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Hunger Game กันว่าฝีมือเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วเออในเวอร์ชันนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ นั่นเองนะก็มันก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากกว่าเวอร์ชันอื่นๆที่ผ่านมาโดยโดยตลอดเพราะว่ามันฟันดีเลยอ่ะมันมีชาร์จด้วยแล้วก็แบบ เล่นในเซิร์ฟอะไรไม่รู้เนี่ยผมไม่เคยเล่นในเซิร์ฟเนี่ย โอ้โห my god <laughs> my god โอ้โหคนนี้ แบบล้อมวงมึงมีหีบไหมตอนเนี้ย <laughs> แง่ผมว่าการที่เราจะอยู่รอดได้นะครับผมคือการวิ่งกับหลังนั่นเองโอเคคือทางนี้ เอาแล้วเว้ยสี่สามสองหนึ่งไปเว้ยเพื่อนไปเลยเย้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเอ้ยนี่ไงหีบนี่ไงไม่ต้องไปแย่งโอ้โห ไม่ต้องไปมียงมีแย่งก็ได้ เออตรงนี้ก็มีให้เหรอโถเอ้ย ไหนไหนไหนมีหีบไหม หีบหีบเฮ้ยนี่ไงนี่ไงหีบหีบปั๊บ ได้โอเคดีอยู่ครับ โอเคใช้ได้อันนี้ก็ยึดมาไม่ให้ต้องให้คนอื่นใช้ อืมไม่อยากให้คนอื่นใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวเข้ามาฆ่าเราไม่ได้ไม่ได้จะมาฆ่าเราไม่ได้ เออดาบนี่ก็ เอาเปล่ามึงเอาเปล่ามึงเอาโอ้ยโอ้ยเอาเปล่ามึงเอาเปล่ามึงเอาเปล่าเออเอาฟันดิฟันนี่ฟันมาพี่ก็ฟันนะน้องนะเออฟันมาฟันกลับไม่โกงนะน้องนะโอ้โห แม่คิดจะมาฟันกันเหรอ อืมพี่ไม่ปล่อยให้ฟันธรรมดาธรรมดาหรอก พี่ก็ฟันคืนเหมือนกันนะบอกเลยพี่ฟันแต่ละทีนี่พี่ฟันแล้วพี่ก็ทิ้ง หมายถึงว่าทิ้งศพไว้นะเออนั่นแหละทิ้งศพไว้ ไหนนะมีมีคนไหมแถวนี้ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว แต่ว่าดูเหมือนเขากำลังสปาราเฮกันอยู่หรือเปล่าครับนี่ไงเห็นไหมเรียบร้อยมีฟ้าผ่าลงมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงเฮ้ยไม่ดูหลังเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหัด หัดดูหลังสมั่งสิหัดดูหลังสมั่ง เออเรียบร้อยว้า จมอยู่ใต้ท้องทะเล ตัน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  ตายไปเลยตายไปเลย แหมเจอสักกลินดาวร้ายเข้าไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยมีมีดาบครับผม ดาบอันนี้ดีที่สุดละโอเคอันนี้เอาทิ้งไป ไอ้พวกของพวกนี้เป็นของที่ไม่จำเป็นครับเอาทิ้ง เอ่อเนื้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 อเอามาหน่อยเนื้อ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 เดี๋ยวเอาอันนี้มาด้วย อ่าอันไหนที่เราไม่ได้ใช้ทิ้งครับผม ทิ้งทิ้งเลย โอเคไม่ได้ใช้ทิ้งครับผมทิ้ง เรียบร้อยมีศพอยู่ตรงนี้ด้วยหนึ่งตัว นะฮ่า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 เฮ้ย รอบนี้พี่มาดีนะน้องนะ พี่จะฆ่าให้หมดเลยอย่าให้เหลือแต่แม้จะตัวเดียวอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหน เมื่อกี้เหมือนกับเห็นมาหนึ่งตัวนะแถวเนี้ย ฮะ เมื่อกี้เหมือนกับเห็นมาหนึ่งตัวตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อมังกรหรือเปล่าใช่ไหมวะ ไอ้มันตัวคือตัวอะไร เฮ้ยนั่นไงพี่เห็นแล้วโอ้ยแต่เขาใส่ชุดชุดเต็มเลยนะ เออเขาใส่ชุดเต็มอยู่สองสามคนเลยนะ เราจะไปเจือกเหรอ ฮะเราจะไปเจือกเหรอใช่ครับผมเราจะไปเจือกกัน มาเลยเว้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหตายต่อหน้าต่อตาเออเออเออเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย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 โอ้โห โอ้โหรังแกประชาชน ประชาชีพประชาชนจริงๆเลยเอาไปดิรังแกรังแกชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอมึงอะฮะ ฮะรังแกชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอนี่เรียบร้อยอ้าวชิบหายกูไม่ได้ของด้วย ไอ้ชิบหายเดี๋ยว อย่ามาอย่ามานะโอ้อย่ามาฉันกลัวแล้ว เหี้ยเป็นหาอะไรกับกูมากวะเนี่ยเฮ้ยจบเอาเด้เอาเด้ เอาเด้เข้ามาเด้มาเข้ามาเด้เข้ามาดิกูพร้อมที่เอาดิเอาดิเข้ามาปะเข้ามาปะล่ะเข้ามาปะล่ะโอ้โหเหี้ยติดไฟด้วย อะไรวะเนี่ย เอ้ยเอ้ย อะไร <laughs> มึงเบอร์ปะเนี่ยเฮ้ยมึงเบอร์ปะเนี่ยเหมือนมึง เหมือนมึงเหวอเออ ไอ้ไอ้ เอาเอามาเด้มาเด้มามาเด้ มาเด้ กูจะทำให้แถวนี้เป็น สนามสนามลาวาเลยเดี๋ยวมา มึงเข้ามาดิมา มามึงเข้ามาเด้ ฮะ มึงคิดจะบวกกับกูใช่ไหม อะไร อะไรแล้ว คิดจะบวกกับกูเอาวิ่งลงลาวากูอีก เอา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  เอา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  ฟันดิครับผมรออะไรฟันดิครับผมตายห่า เอ้ยเหมือนมันเบลอไอ้ตัวเนี้ย เออเหมือนมึง มึงเมาปะเนี่ย <laughs> วิ่งไปวิ่งมา อ่าโอเค พอใช้ได้ครับผมพอใช้ได้ ตอนนี้เหลืออยู่สามสามคนใช่ไหม เปลี่ยนธนูหน่อยเปลี่ยนธนูหน่อย อาวุธพวกนี้ก็ทิ้งครับผมไม่ได้ใช้ทิ้ง ทิ้ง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 ไปเลยโล่เราจะโอ้ยธนูกู <laughs> ธนู โอ้ยกูจะไปทิ้งมันทำไม ธนู โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห สองนัดก็เจ็บแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายโอ้ยตายกูตายกูตายกูตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะไรพี่พี่พี่ใจเย็นพี่ค่อยๆคุยกันพี่แม่ พี่พี่นี่ก็ใจร้อนใจร้อนจังเลยนะแหมมาปุ๊บไม่พูดไม่จากับใครฟันผมอย่างเดียวเลยเออเฉย ฮะพี่ มึงเป็นอะไรมากหรือเปล่าพี่ฮะร่างกายอยากปะทะหรืออยากตายพี่มึงกูให้มึงเลือกนะพี่นะ ได้งั้นกูจะให้มึงตายพี่ อะไรพี่ฮะ อะไรแล้วฮะมึงอยากตายอยากตายมากใช่ไหมมึงอะอยากตายมากใช่ไหมฮะโอ้โห วิ่งมาไม่ดูเลยระดับไหนเนี่ย ฮะไม่รู้เหรอว่าเล่นอยู่กับใคร เวฟนะเว้ยเวฟนะเว้ย โอ้โหรู้จักหรือเปล่า เวฟสายหื่นเออมึงรู้จักป่ะโอ้โหเอ้ยไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปเอาเออ <coughs> เออเอออ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเราเอาลาวาแล้วกลับก่อนดีกว่าครับ ลาวากลับแล้วเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วล่ะ หนึ่งหนึ่งแน่เราก็จะสามารถฆ่ามันได้ง่ายขึ้น แต่ว่าเราจะไม่รู้นี่สิว่ามันอยู่ตรงไหน เราต้องเดินตามหามันใช่ไหม ในตัวเรามีเข็มทิศหรือไม่ไม่มีเพราะเราทิ้งเข็มทิศเราไปแล้วแต่ว่าผมเหมือนผมเห็นมัน โอ้ my god นั่นใช่มันหรือเปล่า มันมีแสงระยิบระยับอยู่ตรงนั้น โอ้โหศพนี่เต็มเกลื่อนเลย แม่ ตายกันยับ อือหือ ล่องลอย ล่องลอยการตาย น่าสงสาร น่าสงสารคนที่อ่อนแอกว่า ก็ต้องย่อมแพ้คนที่แข็งแกร่งกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เอออะโถเอ้ย <laughs> อะโถเอ้ยปฏิโถโถถังอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนว่ามีอีกไหม อืม พอจะมีอีกไหมตัวเธอ อยู่แถวนี้หรือไม่ ฉันอยากจะเจอเธอเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย เจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่ามาตรงกลางไม่บอกกันด้วยกุ้งกิ่งกิ้งกองแก้วกิ้งกองกิ้งกองแก้วมึงจะไปไหน อะไรแล้วมึงจะ อะไรดิฟัน อ่าอ่าเออนี่นี่นี่อ่าเอาดิ ฟันรัวแบบนั้นมัน damage ไม่เข้านะน้องนะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย damage ไม่เข้าแต่เหมือนกูจะตาย โอ้ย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 เรียบร้อย เรียบร้อยเช็ด ชนะอย่างชิวๆเอาเถอะเอ้ยนึกว่าจะเก่งจริงกระทิงแดง เป็นไงเจอพี่เข้าไปก็โหดเข้าไปสิโอ้โถบอกแล้วนะครับก็ การ พี วี พี สำหรับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จิ๊บจอยมาก อืมนะโอเคเดี๋ยวหาห้องเล่นอื่นเนี่ยมีไหมหรือว่าเขาเลิกเล่นกันหมดแล้ววะ หรือว่าเขาเลิกเล่นกันหมดแล้ววะ เอออันนี้เป็นทีมใช่ไหมสองสองโอเคสองก็สองมา มาจะได้มีทีมด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือหมวกอ่าไม่ใช่ <laughs> น้ำกลืนเลย โอเคหาทีมครับผมเอ้ยไม่ไม่อยู่นี่นี่กับทีมทีมเจ็ดทีมเจ็ดเออทีมเจ็ดอยู่กับเพื่อนต้องมีเพื่อนดิ เออเราต้องมีเออ มันทำอะไรกันอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปดูดิ เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ เอ้ยเดี๋ยวมึงจะล่วงอะไรตั้งหนาวเนี่ยเฮ้ยเจ้าโอเค เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ มันขึ้นไปไงวะ ทำไมมันติดเอาชิบหายหมาบ้านกูเห่าอีกแล้ว เฮ้ยมึงขึ้นไปกันยังไงอะ โอเคได้แล้วครับอ่ะอัดด้วย <laughs> ต่อยด้วยคนต่อยด้วยคนเชาะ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 อ่ะชิบหายมาแล้วโอ้โห เช็ด โคตรใหญ่เลยอะ โอ้ใหญ่มาก แม่ โอเคโอเค ตรงนี้มีอะไรเนี่ยโอ้ยบรรยากาศแมปที่สวยงามและใหญ่โตนะฮะ แล้วหมากูเห่าดังโคยเลยเนี่ยเอาปิดประตูหน่อยปิดปิดปิดหน้าต่างดีๆเสียงจะได้ไหมเออจะจะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มละเริ่มละ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเออโอเคได้อยู่ ไปไปดีกว่า โอ้ยขออย่ามีใครตามมาเลยขอไปแบบ ไปฟาร์มตัวเองให้เกิดก่อนเอออย่างเงี้ยดิ เดี๋ยวธนูหนึ่งลูกก็ต้องการ <laughs> หนึ่งลูกก็ต้องการ เออไม่ได้หนึ่งลูกก็ต้องการหนึ่งลูกก็มีค่า เออต้องต้องได้แบบนี้ดิ เอออย่างนี้เด็ต่อไปครับผมเหลืออาหารกับชุดให้เต็มตัว แค่นี้เราก็สามารถ ที่จะต่อ อะไร อะไรอีปลาตั้งโก อีปลาตั้งโกฮะอีปลาตั้งโกโอ้ยเขาโคตรแรงเลย เขาโคตรแรงเลยบ้าเอ้ยเอ้ยช่วยผมด้วยผมขอโทษเออผมขอโทษนะพี่ผมขอโทษผมจะไม่ทำพี่อีกแล้วพี่พี่พี่หนีพี่อ้า ตือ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  ตือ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  แม่มีใส่เอฟเฟกต์เองด้วย <laughs> อุ้ยบ้าตายจนได้อะไรวะอุ้ยแม่ง เมื่อกี้มัน <laughs> ขวานฟาดทีหน้าไหม้เลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย น่ากลัวมาก โอ้โหเล่นด่านไหนดีเนี่ย อันนี้จะมีคนเข้าไปเล่นเยอะไหมเนี่ย เอาสิบคนละเดี๋ยวรอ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 จังหวะคนเข้าไปเล่นเยอะๆเดี๋ยวไปดูมินิเกมอื่นบ้างดีกว่า เออมีมินิเกม พี วี พี นะครับผมมีเอ่อ อ่านไม่ออกนะครับผมก็ต้องทำใจนะครับผมเพราะกูโง่นะ <laughs> โอ้ย อันนี้เหรอโอ้ยขี้เกียจรออ่ะมันค่อนข้างที่ใช้เวลา อันนี้ล่ะ จ๊ะเอ๋ อ๋ออันนี้ก็เยอะเหมือนกันว่ะแต่ไม่ต้องการไปดีกว่า ไปไปฉายเดี่ยวดีกว่าครับ อืมเราไปฉายเดี่ยวดีกว่า เอามาแล้วผมมาฉายเดี่ยวแล้วครับ เออผมจะฆ่าพวกคุณให้หมดเลยขออย่าเจอขวานเหมือนเมื่อกี้อีกหน้าไหม้เลยเมื่อกี้ เออฟันทีนี้หน้ายุบ แม่ หน้ายุบสนอบหูเลย ฟาดปั๊บโอ้โหแทบล้ม ไอ้บ้าเอ้าชิบหาย วิ่งติดอีก <laughs> เฮ้ยอย่าบังได้ไหมเนี่ย เพื่อนอย่าบังได้ไหมเราขอไปดีๆเลยเอออย่าบังเลยอย่าบังอย่าบังเรา จึ๊บโอเคได้อยู่ อ้าทำไมกูล่วงวะ โอ้ไม่เป็นไรเรารอเล่นดีกว่าเออเราไปฆ่าหรือเราจำจำคนที่เราจะฆ่าไปเฮ้ยคนนี้คนเดิมปะเนี่ย ไอคนเนี้ย เฮ้ยมีมาริโอมาเล่นด้วย มาริโอแล้วมีอะไรอีกมีมีมีใครอีกไหมแหมหน้าตาพี่นี่สุดหล่อเลยนะพี่ แหม ตาไม่เท่ากันด้วยโคตรเท่ แหมพี่นี่ก็หล่อกันนะใส่ชุดเหมือนคาร์บอยเลยพี่นะโอ้โหด่านไดโนเสาร์ครับผม คิดเหมือนผมไหม ด่านเนี้ยมันเหมือนแบบ เคยเข้าไปในห้องเด็กอนุบาลไหม แล้วไม่จะมีของเล่นไดโนเสาร์ตั้งอยู่ มึงคิดว่ากูปัญญาอ่อนขนาดนั้นเลยมึงเอาไดโนเสาร์มาตั้งแบบนี้ <laughs> อีแม่อะไรวะ โอเคหนึ่งสองสามเอาเอาซ้ำปั๊บวิ่งออกเลย อุ้ยอุ้ย อ่าไม่เป็นไรครับผมช่วงแรกไม่เป็นไรไม้เจ็บไม้เจ็บเอาไม้เจ็บไม้เจ็บโอเคช่วงแรกไม้เจ็บนะช่วงแรกไม้เจ็บ อุ้ยจ้ะโอเค ขอชุดหน่อยจ้าดีมากจ้าขอ thank you จ้า thank you จ้าจ้า ขอชุดมากๆจ้าไปแล้วจ้า ปั๊บโอ้โหเนื้อล้วนๆไม่มีวัวผสมอ้าวนี่ไงวัว <laughs> พูดถึงวัวมีเจอวัวทั้งนั้น เออไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร <laughs> เสียงอะไรตกใจหมดเลยเมื่อกี้เหมือนมีใครตามมาหรือเปล่า เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งตามกันมาเซ โอเคครับโอ้โหเหมือน เหมือนอาหารเราจะเยอะเกินด้วยมั้งเนี่ย โอ้ยไปดีกว่า ผมว่าเราใช้ ดาบนะนะมันน่าจะดีแล้วอ่ะเพราะว่าขวานมันชาร์จแบบดูนะ โอ้โหกว่าจะฟาดได้แต่ละที ให้ตายเดี๋ยวซาร่า เก็บขวานมาครับผมอันตราย ขวานเมื่ออยู่ในมือคนอื่นมันอันตราย เออเราต้องเก็บขวานมา เชื่อ โอ้โหมึงไม่มีคิดจะมีชุดให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย ขอ enchant ตั้งตัวน่าจะดีเอออย่างนี้ดิ เชื่อ อ้าวอ้าว มันมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำไมกูหยิบมาแล้วไม่ได้วะ นี่ทองอลามเหลืองเหลืองเชียวทั้งตัว แม่ สวัสดีครับพี่ฮะ พี่ฮะร่างกายอยากประทับร่างกายประทับเหรอพี่ฮะเอาดีครับเอาดีครับผมผมพร้อมจะฆ่าพี่แล้วนะฮะ แม่มาทำกงทำเก่งวิ่งเข้าใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครที่มันวิ่งไปบนเอ่อหางไดโนเสาร์เนี่ย ระวังร่วงลงมาตายไม่รู้ตัวนะ ไปแล้วเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปพี่นะใจเย็นๆผมกำลังตามพี่ไปผมจะฆ่าพี่ได้แน่นอนเนี่ยผมไม่ปล่อยพี่แน่นอน เพราะผมต้อง โอ้พี่มีชุดเต็มก็ไม่บอกผมพี่แม่ชุดพี่เต็มขนาดนั้นใครจะไปสู้พี่ผมพูดเล่น พี่ผมพูดเล่นพี่ก็ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันแม่ผมพูดเล่นนิดๆหน่อยๆพี่ก็เอาจริง เออไปแล้วครับพี่ มึงคิดว่ากูจะหนีมึงเหรอฮะ อ่าฮะคิดคิดว่ากูจะหนีมึงเหรอเอาดิมึงไม่ชาร์จด้วยไม่ชาร์จด้วยก็ตายกูดิฮะไม่ชาร์จด้วยก็ตายกูดิ โอ้โหผมวิ่งหนีพี่คำๆเฉยๆพี่ อย่าเหลิงไป <laughs> อย่าเหลิงไป แม่โอเคกินข้าวก่อน <clears throat> Hello it's me โอเคมีใครอีกไหมแถวนี้เหลือเจ็ดคนแล้วนะ เหลือเจ็ดคนแล้วนะครับที่เราต้องฆ่าอืมไม่อยากจะฆ่าเลยอ่ะเพราะว่าผมส่วนมากผมเป็นคนดีอืมชอบเข้าวัดชอบทำบุญถุย <laughs> ถ้ามีเพื่อนผมอยู่แถวนี้มันคงจะถุยใส่หน้าแล้วล่ะปะเนี่ยเออไหนไหนมีใครไหมอืม เสียวเหลือเกิน เสียวเหลือเกินพี่ขา พี่ขาเสียวเหลือเกินค่ะ แหมมีมาด้วยแถวนี้ อยากจะได้อ่านสักอัน เดี๋ยว นี่มันพี่คาร์บอยกูใช่ไหม <laughs> นี่มันพี่คาร์บอยกูไม่ใช่เหรอ ใครฆ่าพี่คาร์บอยกู มึงมึงอาจ มึงอาจฆ่าพี่คาร์บอยกูไอ้สัส <laughs> โอ้ใครฆ่าพี่คาร์บอยเราอะ อะไรวะ เฮ้ยนี่ไงน่าจะเป็นโจรไอ้โจรชั่ว ฆ่าพี่คาร์บอยข้าเหรอฮะฆ่าพี่คาร์บอยกูเหรออ่ะมึงฆ่าพี่คาร์บอยกูเหรอเออฮะฆ่าพี่คาร์บอยผมเหรอฮะมึงมานี่เออพี่คาร์บอยเขาไม่อยากจะสู้ไม่อยากจะฆ่าเองเองก็เสือกไปฆ่าพี่เขาอะไร อะไรพี่พี่ผมจะล้างแค้นให้พี่แล้วนะพี่คาร์บอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าใจเย็นใจใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจร่มๆเข้าไปโอ้โหเหี้ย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 โอ้ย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 ตีแรงเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยกูกลัวเลยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นแม่อันนี้ตีแรงก็ไม่บอกนะเราอะ อะไรแล้วอะไรแล้วโอ้ยเจ็ดเออ พี่คาร์บอยผมขอโทษนะที่ผมล้างแค้นให้พี่ไม่ได้ ผมขอโทษโอ้ยศพของพี่ โอ้ยดูแล้ว หลับตาซะเถิดพี่นะอย่าลืมตาเลยกูกลัว หลับตานะพี่นะโอ้โหน่าสงสารพี่เหลือเกินผมขอโทษนะผมล้างแค้นให้พี่ไม่ได้ เออไหนดูที่ ศพของผมเป็นยังไงโอ้ศพผมก็ไม่ต่างจากพี่เลยพี่ แม่ ตาทิมขี้เหมือนกันเลยพี่ ไอคนนี้ไอคนใจบาป มึงฆ่ากูทำไม <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมนะครับช่วงนี้ที่แชมป์หายไปก็เพราะว่าแชมป์เวลาไม่ตรงกับกันนะก็ไม่ต้องมาพิมพ์โพสต์ถามนะครับว่าแชมป์ไปไหนนะครับก็แชมป์ช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างพร้อมๆผมก็อ่าไปดูที่หน้าอ่า YouTube ผมก็ได้จะมีเอ่อ channel เอ่อของแชมป์อยู่ <coughs> จะมี channel แชมป์อยู่นะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับก็ตามนั้นนะอืม channel ของแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับไม่ใช่แชมป์ เค เค คนละคนกันโอเคบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมไปแล้วครับผมแม่ขอดูเครื่องในไดโนเสาร์ตัวนี้ได้ไหมข้างในมันจะเป็นยังไงวะข้างในนี่แบบ <laughs> ข้างในนี่โล่งเลยไม่มีแบบเครื่องในแบบพวกหัวใจพวกตับพวกปอดอะไรอย่างนี้เลยไม่มีโอ้โหข้างในนี่โล่งจ้ะ